กระดูกสันหลังจึงมีความสำคัญ นะคะ เป็นส่วนกระดูกสันหลังจะเป็นที่อย่างที่คุณครูบอกก็คือปกป้องไขสันหลังของเรานะคะไม่ให้ได้รับความกระทบกระเทือนนะคะฉะนั้นจึงมีความสำคัญนะคะเราก็ต้องดูแลรักษาตัวเองไม่วิ่งเล่นโลดโผนหรือเล่นอะไรที่มันพิเรนนะคะอาจจะพลัดตกหกล้มพิการได้ไม่ตายแต่พิการนี่ลำบากนะคะลูกใช้ชีวิตอยู่ลำบากมากเลยคนพิการ เพราะว่าเราต้องปรับสภาพตัวเองเยอะมากนะคะเพราะว่ามา ครบทุกอย่างแล้ววันหนึ่งนักเรียนไปเล่นนะคะพลัดตกหกล้มมาจากต้นไม้ชอบปีนป่ายต้นไม้แล้วพลัดตกลงมาพิการช่วงล่างมาเป็นไงเอ่ย เดินไปไหน แขนหักขาหักมันยังหายแต่ถ้าอย่างนี้กูบอกว่า ล้มมาแล้วกระดูกไขสันหลัง หักหรือว่ามันพิการไปเลย เดินไม่ได้ลองคิดดูตัวเองจะช่วยเหลือตัวเองได้ไหม นะคะต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นอีกฉะนั้นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราคุณครูขอเตือนเลยนะคะลูกก็คือเวลาที่เราเล่นอย่าเล่นให้มันโลดโผนมากนักอันตรายมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ นะ 1.3 ค่ะ กระดูกซี่โครงนะคะเป็นส่วนที่ปกป้องปอดและหัวใจเลยนะคะกระดูกซี่โครงนะคะ ก็บอกว่าเป็นส่วนที่ปกป้องนะคะไม่ให้ ถูกกระทบกระเทือนจากสิ่งต่างๆภายนอกนะคะหมายถึงว่าบางทีเวลาเราก็นะคะอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าแทนที่ว่ามันจะได้รับความกระทบกระเทือนในทันทีทันใด นะคะก็มีกระดูกนะคะกระดูกซี่โครงนั้น ปกป้อง ไว้นะคะปกป้องปอดและหัวใจไว้ก่อน นะ ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง นะคะไม่ ไปซุกซนนะคะ นี่ก็อย่างที่บอกนะคะในเรื่องของกระดูกนะคะและข้อนะคะวันนี้มาเรียนรู้ในเรื่องของกระดูกสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นเรื่องของข้อนะคะกระดูกอย่างที่บอกนะคะเป็นอวัยวะที่ ทำให้ร่างกายของเรานั้นสามารถเคลื่อนไหวได้นะคะถ้าเราไม่มีกระดูกนะคะร่างกายของเราก็จะไม่สามารถปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้ตามที่เราต้องการไม่ว่าจะเดิน ไม่ว่าจะวิ่งนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพในเรื่องของกระดูกด้วยนะคะ บอกว่าคนเราเกิดมาตอนแรกนะคะในทารกนั้น จะมีอวัยวะ300ชิ้น นะคะ แรกคลอดเลยนะคะลูกหรือว่าไอ้ทารกนั้นจะ มีกระดูกประมาณ300ชิ้นนะคะ เมื่อเราเจริญเติบโตขึ้นมาเต็มที่แล้วก็จะ กระดูกมันก็จะต่อกันนะคะก็จนตอนปัจจุบันนี้ก็จะประมาณ206ชิ้น นะคะ มันก็ต่อกันไงลูกมันต่อเป็นเนื้อเดียวกันนะคะมันต่อนะคะก็จะทำให้นะก็บอกว่ามีความแข็งแรงนะ กระดูกนั้นมีความแข็งแรงแล้วก็มีน้ำหนักเบา นะคะ อ่ะผ่านได้ยังเอ่ย อะไรมีเหาด้วย
เมื่อกี้คนนี้เขียนเป็นแกนเฮา
นะคะอันนี้ก็คืออย่างที่บอกนะคะกะโหลกศีรษะกระดูกหลังนะคะกระดูกสันหลังแล้วก็กระดูกอกกระดูกซี่โครงนะรูปร่างนักเรียนสามารถดูไม่ต้องจดนะคะไม่ต้องจดอันนี้ให้ดูเฉยๆให้ดูเฉยๆว่ากะโหลกนะคะอย่างที่บอกว่ามันแบ่งเป็นอะไรบ้างนะคะ
แกนหรือแกนหัวเนี่ย
1.2 ค่ะ 1.2โทษค่ะข้อ2เมื่อกี้ข้อ1ข้อ1จะแบ่งย่อยเป็น3ข้อนะคะก็คือ
ข้อสองครับ
ข้อ1จะแบ่งย่อยเป็นกะโหลกศีรษะกระดูกสันหลังและก็กระดูกซี่โครงส่วนข้อ2ก็คือ กระดูกระยางนะคะอ่านให้ดีนะหรือส่วนที่ยื่นออกไปนะคะมีทั้งหมด126 ชิ้นนะคะแต่ถ้าเป็นส่วนแกนก็มีทั้งหมดนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้ามีทั้งหมด80ชิ้นแสดงว่าระหว่างกระดูกแกนกับระยางอะไรมากกว่ากัน ระยางหรือแกน
แก
อะไรมากกว่าแกนกับระยาง อ้าวระยางนะคะระยางมากกว่านะคะส่วนมากกว่าเท่าไหร่นั้นยังไม่ต้องใช้วิชาคณิตศาสตร์มาช่วยคิดนะคะ100นะคะกระดูกระยางจะมีทั้งหมด126ชิ้น นะคะกระดูกระยางก็จะประกอบไปด้วยกระดูกแขน กระดูกขา กระดูกสะบักนะคะกระดูกมือ กระดูกเท้า กระดูกไหปลาร้า เชิงกรานนะคะอย่างที่บอกอันนี้จะช่วยให้เรานั้นเคลื่อนไหวได้นะคะ นะนักเรียนสามารถดูศึกษาเพิ่มเติมได้ในบทเรียนบทที่1นะคะหนังสือเรียนเรามีควบคู่กันไปแล้วนะคะลูกนะคะสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมดูภาพประกอบได้ นะคะ นะ126 ชิ้นนั้นยกตัวอย่างนะคะเอาที่มันใหญ่ๆหน่อยนะคะก็คือกระดูกแขนนะคะ 2.1 ผ่านนะคะ นะกระดูกแขนนี่แขนของคนเรานะคะลูก ก็มีตั้งแต่กระดูกไหปลาร้านี่กระดูกไหปลาร้าอยู่ตรงส่วนนี้ ส่วนบน นะกระดูกสะบัก ตรงบริเวณแถวนี้ค่ะลูกที่เราสะบัดแขนที่ครูบอกว่าเวลาออกกำลังกายอย่า สะบัดให้มันหรือว่าหมุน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 เวลาหมุนเอาจดบันทึกไปนิดนะคะลูกนะคะกระดูกแขนหรือกระดูกต้นแขน นะคะ นะกระดูกปลายแขนท่อนในนะคะส่วนนี้ปลายแขนท่อนนอกนะคะกระดูกข้อมือนะคะหรือว่ากระดูกฝ่ามือหรือว่ากระดูกนิ้วมือนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะเวลาที่เราทำอะไรมันอาจจะ นะคะมันอาจจะหักหรือว่า นักเรียนต้องเข้าเฝือกได้นั่นเองนะคะนี่ก็เรียกว่ากระดูกแขน ต่อมาค่ะ 2.2 ผ่านนะคะ กระดูกไหล่ตรงนี้เลย กระดูกไหล่ของเรานะคะกระดูกไหล่บริเวณส่วนนี้นะคะส่วนนี้เลยนะคะลูกนะเวลาที่เราออกกำลังกายหรือว่าถือของหนักๆนะคะหรือว่าเล่นออกกำลังกายผิดท่านะคะนักเรียนก็จะได้รับอันตรายหรือว่าอักเสบนะคะในเรื่องของการออกกำลังกายฉะนั้นก็ต้องอย่างที่บอกนะคะ ท่าไหนที่คุณครูบอกนะคะเราก็ต้องอยู่ในความดูแลแล้วก็อย่าเล่นอะไรที่มันพิเรนแผลงๆนะคะ อันตรายก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ผ่านนะคะ กระดูกขา กระดูกขาบ้างนะคะ นะเริ่มจากกระดูกนี่เลยค่ะลูกกระดูกขา นะกระดูกโคนขา กระดูกสะบักกระดูกหน้าแข้งกระดูกน่อง นะคะมีหมดเลยกระดูกข้อเท้าฝ่าเท้ารวมถึงนิ้วเท้านะคะนี่ก็เรียกว่า มันจะไล่ลงมาเลยทั้งหมดนะคะลูกนะคะมันจะไล่ลงมาทั้งหมดกระดูกขานั่นเอง
2.2กระดูกไว
เอาเมื่อกี้ ยังไงเอ่ย
เขาถามว่า2.2อะไร
กระดูกไหล่ก็มันผ่านไปแล้วไงคะลูกก็จดไปแล้วไงอันนี้อันที่สามก็คือกระดูกขาแล้วมันผิดตรงไหนคะ ยังไงคะ นี่ก็ไปข้อ3แล้วค่ะลูก ต่อไปค่ะ 2.4 กระดูกอะไรเอ่ยกระดูกสะบักนะคะอย่างที่บอกมันก็อยู่บริเวณ ไหนคะเมื่อกี้เราดูภาพไปแล้ว นะคะกระดูกสะบัก นะคะเมื่อกี้เราดูภาพไปแล้วนะคะ นะคะไม่ได้จดเยอะมากนะคะเพราะครูจะแบ่งย่อยมานักเรียนนั้นสังเกตดูอย่างเห็นได้ชัดนะคะ 2.5 ค่ะ กระดูกมือนะคะอันนี้ก็รู้จักเป็นอย่างดีเลยกระดูกมือก็คือส่วนนะคะ กระดูกมือนะคะกระดูกมือก็คือทั้งหมดนี้ นะคะ เดี๋ยวจะได้แบ่งย่อยลงไปอีก นะกระดูกมือทั้งหมด นะคะ รู้สึกว่าครูจะพิมพ์ซ้ำกัน2ข้อแน่เลย เดี๋ยว 2.6 จะต้องเป็นกระดูกเท้า อันนี้นะขอแก้ไขสไลด์นิดนึงนะคะมันจะซ้ำกันอยู่2ข้อ นะคะ อันนี้คือ 2.6 นะเดี๋ยวครูขอแก้สไลด์นิดนึงนะคะพี่ช่างกล้อง นะคะ 2.6 จะเป็นกระดูกเท้านะคะลูก อะไรปลิวมาที่ครู นะคะแก้ไขเรียบร้อยแล้วค่ะ 2.6 ก็คือกระดูกเท้านะคะกระดูกเท้าทั้งหมดเลยนะคะนี่คือเวลาที่เราเห็นข้างนอกแต่เราเวลาเห็นข้างในเห็นไหมคะลูกนี้ก็คือลักษณะของโครงสร้างของกระดูกต่างๆของคนเรานะคะที่เราต้องดูแลรักษา 2.7 กระดูกไหปลาร้า นะคะกระดูกไหปลาร้า นะคะ ตามลูกศรชี้เลยค่ะแดงๆตรงนี้กระดูกไหปลาร้านะคะ
บอกแล้วว่ามันอยู่ข้างหลัง
กระดูกไหปลาร้านะคะ นี่คือ 2.7 นะคะ 2.7 นะคะกระดูกไหปลาร้า
ไม่ใช่ปลาร้า
วันนี้เราจะมีเวลาทำงานอย่างเต็มที่เลยนะคะวันนี้ครูมีใบกิจกรรมให้เด็กๆนั้นทำด้วยนะคะ 2.8 กระดูกเชิงกรานนะคะกระดูกเชิงกราน อยู่บริเวณตรงนี้ค่ะ อยู่บริเวณตรงนี้ของผู้หญิงนะคะ
โอ้ยดูดิที่มีปีก เฮ้ยจอนว่าเหมือนที่กบมีปีก
เหมือนอะไรนะ
เหมือนกบมีปีก
เหมือนผีเสื้อ
ตรงกลาง
นะกระดูกเชิงกราน
ตรงกลางเหมือนกบ
เหมือนกบอ๋อหน้าเหมือนกบ กูดูเหมือนผีเสื้อเพราะว่ามันกางปีกบินได้
เหมือนหน้ากบ
เหมือนหน้ากบเลยเด็กๆบอกครู
ก็เหมือนงูเห่าเลย
เหมือนงูเห่าบางคนก็บอกว่าเหมือนงูเห่าเลย
ดูไอ้ตรงซี่กลาง
นะนี่ก็คือโครงสร้างของกระดูกนั่นเองนะคะทั้งหมดแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันอ้าวผ่านนะคะลูก เราจะมาทบทวนกันนิดนึง โครงสร้างของกระดูกในร่างกายตั้งแต่ศีรษะเลยค่ะลูก นะกระดูกขากรรไกร กระดูกไหปลาร้า กระดูกสะบักนะคะเมื่อกี้ไม่ต้องจดแล้วค่ะไม่ต้องจดแล้ว
จดอะไรจดดี
นะเริ่มจากส่วนแรกเลยนะนี่คือด้านหน้าและด้านหลัง เมื่อกี้ที่นักเรียนได้ยินเด็กๆเถียงกัน นะคะเด็กๆเถียงกันบอกว่ากระดูกไหปลาร้าเนี่ยเห็นไหมคะลูกส่วนนี้ นี่เรียกว่ากระดูกไหปลาร้า กระดูกสะบักตรงแขนตรงบริเวณนี้ นะคะ กระดูกอกก็บริเวณนี้อ้าวดูนะคะดู กระดูกซี่โครงอยู่ด้านนี้กระดูกอกจะอยู่ตรงกลางค่ะ กระดูกต้นแขน
ดูไหปลาร้ามันตั้งแต่ตรงนี้
นี่คือกระดูกเชิงกราน ดูนะคะกระดูกเชิงกรานจะอยู่ตรงบริเวณนี้ครูจำได้ว่าเคยถามนักเรียนแล้วเคย